ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหา และคุณ move on ออกจากความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกเสียใจ กังวลใจ ความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆ ที่เป็นความรู้สึกด้านลบ คลิปนี้มีวิธีที่จะช่วยให้คุณออกจากอารมณ์เหล่านี้ค่ะ เวลาที่คนเราเจอกับปัญหาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสอบไม่ผ่าน สัมภาษณ์งานไม่ผ่าน ทะเลาะกับแฟน แฟนบอกเลิก ทะเลาะกันกับพ่อแม่ ทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงาน และกับทุกๆปัญหา เคยสังเกตตัวเองไหมคะว่า เวลาที่เจอกับปัญหาเข้ามา เรามักจะตอบสนองความรู้สึกต่อตัวเองเป็นความรู้สึกด้านลบเสมอ และขยายปัญหาเกินกว่าความเป็นจริง ให้มันใหญ่กว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น พอปัญหาในความคิดของเรามันใหญ่ขึ้น ความรู้สึกของเราอะค่ะ มันก็จะดิ่งและดาวลงไปเรื่อยๆ บางคนที่ดิ่งลงไปลึกๆ แล้วดึงตัวเองขึ้นมาไม่ได้ ทำแบบนี้เป็นประจำ สม่ำเสมอ มีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็นคนที่เครียดง่าย หรือกลายเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งที่แอดจะพูดต่อไปนี้ แอดอยากจะส่งพลังบวก พลังความรัก ไปโอบกอดคุณไว้ ให้คุณได้มีพลังชีวิต ได้มีแรงสู้ ก้าวไปข้างหน้า สู้ต่อไป วิธีที่จะทำให้คุณ move on ออกจากความเศร้า ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเสียใจ นั่นก็คือ หากคุณมุ่งความสนใจ หรือโฟกัสไปที่ความเจ็บปวด คุณจะทุกข์ต่อไป แต่ถ้าหากคุณโฟกัสไปที่บทเรียน คุณจะเติบโตต่อไปค่ะ เมื่อชีวิตต้องเจอกับปัญหา แน่นอนว่าเมื่อมันหลีกเลี่ยงกับความทุกข์ความเศร้าเสียใจไม่ได้ แอดขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นแฟนบอกเลิก ถ้าเราโฟกัสความเจ็บปวด เราจะไม่มีทาง move on ออกจากรักครั้งเก่าได้ ออกจากรักคนเก่าได้ เราจะอยู่กับความเศร้า เสียใจอยู่กับน้ำตา อยู่กับรัก วันเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ที่มันจบไปแล้ว ต่อให้มีใครเข้ามา เราก็จะไม่เปิดใจรับเขา เพราะเราโฟกัสไปที่ความเจ็บปวดไงคะ เราก็จะโทษตัวเองว่า ฉันไม่ดีตรงไหน หรือฉันเคยทำผิดอะไรกับเขา หรือเพราะฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันก็จะเกิดการโทษตัวเอง ตำหนิตัวเอง คิดลบกับตัวเอง มันจะทำให้คุณออกจากความเจ็บปวดนี้ได้ยาก แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนโฟกัสไปเป็นบทเรียน เออ ความรักมันก็เป็นแบบนี้เนาะ วันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไร ที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้ ครั้งหนึ่งเราก็เคยได้มีประสบการณ์ ได้รักกับหนุ่มไทย หรือได้รักกับหนุ่มต่างชาติ จีน เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่งนะ เยอะแยะ และในโลกนี้ก็มีคนมากมายที่โดนบอกรักบอกเลิกเป็นเรื่องปกติ ในเมื่อคนนี้ยังไม่ใช่ Thank you next เชิญคนต่อไปค่ะ ถ้าเรายังอยากมีคู่อยู่นะคะ ต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าชีวิตเราจะเจอกับปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราเศร้า เราเสียใจ เราทุกข์ใจ เรากังวลใจ เราอะไรอะไรได้หมดเลย แต่เราจะไม่อยู่กับความทุกข์นั้นนานค่ะ เราจะไม่แช่กับอารมณ์ด้านลบนาน เราจะฟอร์มตัวเองขึ้นมา เราจะบิ้วตัวเองขึ้นมา เราจะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้งค่ะ มีแค่ตัวเราเองที่จะให้กำลังใจตัวเราเองได้ดีที่สุดค่ะ เวลาที่เจอปัญหารุมเร้าเข้ามาพร้อมกัน เหมือนเรากำลังเจอมรสุมชีวิต เหมือนปัญหาที่เข้ามาและแบกอยู่ตอนนี้ มันไม่มีทางออกไหนให้เลย ทุกๆการดิ้นรน ทุกๆการสูญเสีย ทุกๆสิ่งที่ทำให้หัวใจสลาย มันจะมีเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและความแข็งแกร่งอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ทุกปัญหามันไม่เกินความสามารถที่เราจะแก้ไขได้ คุณทำได้และคุณก็จะผ่านมันไปได้เช่นเดียวกันกับปัญหาที่เคยผ่านมาค่ะ แอดขอสรุปให้อีกครั้งนะคะ หากเราโฟกัสไปที่ความเจ็บปวด เราจะทุกข์ใจต่อไป แต่ถ้าหากเราโฟกัสไปที่บทเรียน เราจะเติบโตขึ้นค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ